สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้วันที่ 13 เดือนกันยายน พศ 2568 นะคะ วันนี้พามาชมต้นพันธุ์ไผ่แหมน ชุดที่เห็นเป็นชุดกิ่งตอนชำถุงนะคะ สังเกตว่าเขาแทงหน่อออกมานะคะ แทงหน่อออกมาทุกถุงเลย ถือว่าเป็นไผ่ที่เนื้อไม้ดีนะคะ ไผ่ปลูกใช้ลำ ตัวนี้เป็นไผ่จากฝั่งลาวนะคะ ทางสวนได้มาปลูกที่สวนก็เป็นภาคอีสานนะคะ ก็จะอยู่ไม่ห่างกันมากนะคะ จากฝั่งเพื่อนบ้าน ถือว่าเป็นไผ่ที่ลำต้นตรงลำสวยเลยนะคะสำหรับไผ่แมน ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ก็ได้ตัดแต่งต้นพันธุ์ไปนะคะ ในช่วงกอของเขาก็จะตัดลำเก่าแล้วก็ลำที่ขนาดเล็กออกนะคะ เพื่อสางกอให้กอเขาดูโล่งแล้วก็ดูสะอาดตา ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาหาเราได้ เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอไผ่แมนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube หรือว่าท่านใดสนใจไผ่สายพันธุ์อื่นๆนะคะ ไผ่ปลูกใช้ลำ ไผ่ปลูกกินหน่อ ปลูกประดับสวยงามก็ทักมาหาเราได้อีกเช่นกันที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 รับชมคลิปวิดีโอของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ